กลับมาอีกแล้วครับกับช่องอาร์มุข Channel อีกคือเก่าครับมื้อนี้ อยู่กับทีมงานเก่าครับ เป็นมือเดียวกันกับ คลิป2คลิปที่แล้วนั่นแหละครับมือเดียวมือว่างเฮ็ดหลายคลิปนะครับ อ่ะคลิปนี้เฮาเฮ็ดหยังมาฟังกันเลยครับ ดอกทางนี้ครับ ดอกนี้ เป็นดอกกิฟ18 100 1,200 วัตต์นะครับ แต่ว่าทางนี้ เป็นดอก โปรยูโรเทค 1,500 วัตต์ ราคา ตัวนี้สีแพงกว่าอยู่ประมาณ500 ถึง 800นะครับแล้วแต่ร้าน กิฟแพงกว่า แต่ว่า วัตต์ 1,200 วัตต์นะครับ มีกำลังวัตต์ที่น้อยกว่า แต่โปรยูโรเทคนะครับ ถือกว่า แล้วก็มีกำลังวัตต์ที่ หลายกว่าครับ มื้อนี้เฮาสิมาฟังเสียงกันแบบ ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง ว่าดอกกิฟ ที่มันแพง มันสิสม เสียงมันสิสมราคาบ่ครับ แล้วก็ดอกโปรยูโรเทค ที่มาด้วย กำลังวัตต์นะครับที่หลายกว่า มันสิทำออกมาดีแบบใดนะครับ ตู้ที่ใช้เป็นตู้ออเดอร์6ครับ สำหรับการทดสอบเสียงมื้อนี้ ระยะตั้งกล้องอยู่ประมาณ 3 เมตรครึ่งครับ เดี๋ยวเราถาฟังเสียงเลยครับ เอาครับเรามาเริ่มกันเลยครับ คลิปฝั่งซ้าย ของจอนะครับ โปรยูโรเทค ฝั่งขวานะครับ กิฟ 1,200 วัตต์ โปรยูโรเทค 1,500 วัตต์ครับ เริ่มการ VN เลยครับจัดไปครับพี่น้อง ขอเสียงครับขอเสียง ตอนนี้เป็นดอกกิฟ 1,200 วัตต์ครับ ฟังเสียงครับผม
อยากเล่นสงกรานต์อยากไปกราบแม่คำคิงให้แน่อีพอลายานแต่ทางการเพิ่นให้กักโตบ่ให้เดินทาง โควิดกะยานคนอยู่บ้านกะอยากมือ เงินกะชอ งานบ่เดินขาดเขินสุยา บ่ได้ติดเชื้อบ่ได้เป็นไข้แต่ใจมันอุกอัง ถ้าอีกจัก ว่างทางใจสองเขาจังคอยเว้า กัน ก็ทำใจละเนาะบอกใจให้สู้ต่อ เฝ้า รอเฮาสิก้าวผ่านด้วยกัน อย่าเฝ้ากอดไผเด้ออย่าเผลอเข้าใกล้ไป คนของใจ โอ้ ยังเป็นอายคน เดียว
ไปครับโปรยูโรเทค 1,500 วัตต์ นี่ครับ มาฟังเสียงครับบัดนี้ ตอนนี้เป็นเสียงของ โปรยูโรเทค 1,500 วัตต์นะครับ
ความรักของเราสองยิ่งมองก็ยิ่งไกล มันผิดใช่ไหมที่เรารักกัน ไอ้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันช่างไม่มีวี่แวว คงจบลงแล้วเรื่องเธอกับฉัน เธอก็รู้ว่าเรานั้นคงรักกัน แต่ความจริงนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลย ก็ภาวนา ให้ปาฏิหาริย์มีจริง แต่ทุกสิ่งถูกกำหนดไว้ อย่าไปฝืนเลย รักผิดเวลามันเป็นธรรมดาที่ฉันต้องเดินจากไป ต่อให้มีความสุขแค่ไหนฉันต้องฝืนหัวใจ ไม่ให้รักเธอ รู้ตัวว่ามาทีหลัง แต่ก็ยังไม่ยั้งหัวใจ ก็สมควรที่ต้องเดินจากไป สมควรที่ต้องตัดใจ ฝืนไปก็แค่นั้น
กิฟ1,200 วัตต์ครับ
ก็ภาวนา ให้ปาฏิหาริย์มีจริง แต่ทุกสิ่งถูกกำหนดไว้ อย่าไปฝืนเลย รักผิดเวลามันเป็นธรรมดาที่ฉันต้องเดินจากไป ต่อให้มีความสุขแค่ไหน ฉันต้องฝืนหัวใจ
เสียงกลางเป็นมอนิเตอร์ของ Pro-Tech ครับ
ไม่ให้ รักเธอ รู้ตัวว่ามาทีหลัง แต่ก็ยังไม่ยั้งหัวใจ ก็สมควรที่ต้องเดินจากไป สมควรที่ต้องตัดใจ รักผิดเวลามันเป็นธรรมดา ต่อให้มีความสุขแค่ไหน ฉันต้องฝืนหัวใจ ไม่ให้รักเธอ
ไปครับโปรยูโรเทค
รู้ตัวว่ามาทีหลัง แต่ก็ยังไม่ยั้งหัวใจ ก็สมควรที่ต้องเดินจากไป สมควรที่ต้องตัดใจ สมควรที่ไม่เลือกใคร ฝืนไปก็แค่นั้น
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Power Amp ที่ใต้ครับนะครับ เป็น Power Amp คาด AB นะครับ Channel ละ 2,000 วัตต์เท่าใช้ Channel เดียวครับ แค่ สลับสเปคคอนนะครับ จากหลังตู้นะครับซ้ายขวา ให้หน้าพิจารณาเบื้องเอาครับ กิฟแพงกว่านะครับ วัตต์น้อยกว่าแล้วก็ โปรยูโรเทคราคาถือกว่านะครับ วัตต์หลายกว่าครับ1,500อันนี้1,200ราคากะ search หาในเน็ตครับ สำหรับคลิปนี้กะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ให้ช่องอามุข Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับทำคลิปต่อไป ขอขอบคุณครับ โอ้ออกกล้องคลิปแรกเลยที่นี่นะ